สวัสดีค่ะทราย Take me out นะคะ หรือว่าทราย Advertising คนเดิมนะจ๊ะ วันนี้ก็ใส่เสื้อสีเขียวนะคะ เห็นปะเห็นปะเออนะคะ ก็เลยทำให้นึกถึงอะไรที่มัน clean clean สะอาดสะอาดนะจ๊ะ ประเด็นคือวันนี้ฉันใส่เสื้อเขียว ฉันก็เลยว่าแบบ เฮ้ยเออ รีวิว คลีนซิ่ง ที่ตัวเองมีนะคะ ทั้งหมดตอนนี้นะคะ มาดูกันว่าทรายมีอะไรบ้างนะคะ เยอะมากนะ อันนี้เพิ่งจะโละไปนะคะ ก็จะมี เดี๋ยวนะ สุดกู่ก่อน อันนี้นะคะ มันก็คือ เอ่อ Baby Oil ของ Johnson นะจ๊ะ เอ่อ อันนี้จะเป็น Bifesta เป็น Liquid เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ Cleansing Liquid นะคะ อันนี้มันใกล้หมดแล้วก็เลยคว่ำไว้นะ เอ่อ ตัวข้างในจะเป็น Bifesta Eye and Lip นะคะ จริงๆ ขนาดจริงก็มีนะ แต่อันนี้พอดีได้อันทดลองมาฟรีนะคะ อันนี้เป็น Eye and Lip Makeup Remover ของ Mistine นะคะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ไม่ดีเท่าไหร่ เอ่อ ล้าง อายแชโดว์ออก แต่ว่าลิป ไม่รู้อ่ะ ไม่ดี ไม่แนะนำเลยนี้นะคะ เอ่อ ต่อไปเป็นอะไรดี อันนี้เป็น จูจูอความอย นะคะ เอ่อ เป็น cleansing oil นะคะ สำหรับคนแบบว่าเป็นสิวง่ายอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็โอเค แต่ก็เฉยๆ มันไม่ค่อยดี มันแหมของราคาถูกอะเนาะ แล้วอันนี้ก็เป็น Bifesta นะคะ สูตรแบบให้ความชุ่มชื่น อันนี้เป็น Bifesta สูตรซีบัมนะคะ สำหรับคนผิวมันนะคะ อันข้างในสีเขียวนี่จะเป็นของ เอ่อ เป็นเขาเรียกอะไรนะ cleansing milk ของดรสมชาย แต่ว่ามันใกล้หมดแล้วก็เลยคว่ำเอาไว้นะคะ อันนี้ดีนะ ซื้อเป็นขวดที่สองแล้ว แล้วก็ถูกด้วยประเด็นนะคะ อันนี้ตัวใหม่เลย เพิ่งสอยมานะคะ เป็น เอ่อ cleansing water ของ Derma Action by Watson อันนี้ก็ดี แต่ว่ายังสู้ เอ่อ Bifesta ไม่ได้ในแง่ของว่าเวลาเช็ดเสร็จแล้วมัน มันยังหนึบๆหน้าอยู่ แต่ถ้า Bifesta เนี่ยสามารถแบบว่าเช็ดแล้วมันแบบไม่มันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนว่าเช็ดแล้วหน้าแห้งเลยแบบเขาเรียกอะไร ไม่มีความมันเลยอะไรอย่างงี้ เออ แล้วก็ อ้อ แล้วก็ตัวนี้ไม่ใส่น้ำหอม แต่ว่าตัวนี้น้ำหอมหอมมาก หอมจนติดหน้าติดทนนานมาก อันนี้เป็น cleansing อันนี้มันโดนตัดหลอดไปแล้วนะคะ คือมันเป็น cleansing สำหรับล้างครีมครีมกันแดดของยี่ห้อ เอ่อ คิดมีนะคะ แล้วก็ต่อไปตัวข้างในนี้เป็น เอ่อ cleansing milk ของ จูจูอความอย เหมือนกัน อันนี้ก็ถูกดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือ เอ่อ เป็น Eye and Lip Remover ดูดิ จะหมดแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็พอใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าแพงไปนิดนึงนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างจ้าเยอะปะล่ะ เออ ก็คือถ้าถามใจนะ ใจก็ว่าของพวก cleansing oil เนี่ย ถ้าอยากใช้ดีๆ ก็เลือกยี่ห้อที่มันแบบมีราคาขึ้นมานิดนึงนะคะ ไม่งั้นมัน มันเหมือนว่ามันใช้ มันเหมือนมันเอา baby oil ที่ละลายน้ำได้มา มันไม่ใช่น้ำมันมะกอกหรือ มันไม่ใช่น้ำมันที่สกัดจากธรรมชาติจริงๆอ่ะ มันเหมือนเป็นพวก mineral oil คุณภาพต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็อาจจะอุดตันรูขุมขนได้นะจ๊ะ แล้วก็เอ่อ cleansing milk เนี่ย เออทรายว่าของดรสมชายก็ดีค่ะ รู้สึกมันอ่อนโยนดีนะคะ ของจูจูยังเฉยๆ แล้วก็ อะไรอีก Eye and Lip นะคะทรายเคยใช้แค่ของบีเฟต้าอย่างยี่ห้อเดียวทรายรู้สึกว่ามันแพงนะคะ ก็กำลังจะเปลี่ยนไปใช้พวกเมมโมรีอะไรอย่างเงี้ย เออ เห็นเขาว่าดีก็ไม่รู้ยังไงเหมือนกันนะคะ ก็มีอะไรจะถามก็ถามเข้ามาแล้วกันเนาะ วันนี้พอดีเพิ่ง กลับจากออดิชั่นนะคะ เรไอดอลก็เลยขอล้างหน้าก่อนละกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย